เจอบอนด่างออกเหลืองๆยามเช้านะครับ ก็เลยจับมาปลูกใหม่ ให้เขา เปลี่ยนดิน ได้เปลี่ยนดินได้ธาตุอาหารได้สารอาหารใหม่ที่สมบูรณ์ขึ้นนะครับ เพราะว่า เราอยากเห็นเขา ฟอร์มสวยเร็วๆ เดินหาบอนที่แบบด่างเหลืองนะครับ ก็มาเจอต้นนี้ ด่างออกเหลืองๆนวลๆนะครับ นี่ผมกำลังเดินหาแสงที่เหมาะสมสวยๆของเขาอยู่ว่า เดี๋ยวจะไม่ ไม่เหลืองนะครับนี่เทียบกับพื้นขาวเลยเนาะ เขาออกเหลืองนวลๆนะครับ สองสามใบ แต่ก็ไม่ใช่เหลืองแท้แล้วครับ เดี๋ยวก็กลายเป็นด่างขาว ลักษณะทรงแบบนี้นะครับ บอนด่างขาวเนี่ยเวลาอากาศดีๆเย็นๆหน่อย เขาก็จะออกใบเหลืองมาสลับบ้างนะครับ ลูกไม้เมล็ดต้นนี้เป็นลูกของ อ่าเดี๋ยวนะครับ เมืองเกาะเกร็ดทรัพย์เศรษฐี เศรษฐีพันล้าน นี่ เป็นบอนที่ผสมระหว่างแม่ถือฝักคือเมืองเกาะเกร็ดนะครับ แล้วก็พ่อ ผสมระหว่างทรัพย์เศรษฐีเศรษฐีพันล้าน ก็ได้บอนที่ รูปทรงน่ารักมาอีกต้นหนึ่งแล้วนะครับสำหรับรังบอนคอนหวันของเรา บางท่านงงว่าทำไมเออมัน โชว์แต่ลูกไม้เมล็ดทั้งนั้นเลย เดี๋ยวก็เมืองเกาะเกร็ดอีกแล้ว <laughs> ผมทำไว้เยอะมากครับ เท้าความไปจนถึงนู่นเลยนะครับ ในยุคที่เมืองเกาะเกร็ดเฟื่องฟูและมีราคาสูงมากๆผมมีแม่เมืองเกาะเกร็ด ในตอนนั้นนี่โอ้โห ยี่สิบกว่าต้นได้นะครับ เป็นแม่นะครับ แหมถ้าปล่อยตั้งแต่ตอนนั้นแม่ตอนนั้นนะ ป่านนี้มีเป็นล้านแล้วครับ <laughs> แล้วก็ถือฝักหมดเลย ผมเลี้ยงจนแบบ พอ เขาโตครับเขาโตก็มีตั้งไว้ยี่สิบแม่ครับ ผสมเพลินเลยครับคราวนี้ ผสมนู่นผสมนี่ เกาะเกร็ดอันนู่นเกาะเกร็ดอันนี้แต่ส่วนใหญ่ผมก็จะผสมกับ บอนของผมนะครับ คือพลอยพุทธพงศ์ซะเยอะ กลายเป็นเกาะเกร็ดกับพลอยพุทธพงศ์นี่คือไปอยู่ในทุก ทุกฝัก ใช้เป็นปัจจัยหลักเลย เพราะฉะนั้นมันก็จะเลย ได้บอนสีที่ มีความด่างของเมืองเกาะเกร็ดเยอะหน่อยนะครับนี่ไง ไม่ต้องสืบนะครับแบบเนี้ย นี่ไง <laughs> เมืองเกาะเกร็ดทั้งนั้นแหละครับ แล้ว แล้วนะครับ จากนั้นมันก็จะต่อยอดต่อไปอีก เพราะว่า ได้ต้นที่ไม่ซ้ำเยอะเหลือเกิน จนเมืองเกาะเกร็ดนี่กลายเป็นปู่ย่าแล้วนะครับ ในช่วงปีหกเจ็ด หกหกหกเจ็ดนี้นะครับ เมืองเกาะเกร็ดของผมกลายเป็นต้นปู่ต้นย่าไปแล้ว นี่นะครับ เกาะเกร็ดชัดๆเลยนะครับ ลายใบเนี่ย แต่เม็ดไม่ใช่ นี่ก็เกาะเกร็ดชัดๆเลย แต่เม็ดไม่ใช่ <laughs> ต้นนี้กับต้นนี้จะเหมือนกันไหมนะครับ สองต้นนี้ก็ แค่คล้ายๆครับ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นที่มาของ บอนที่ผม ถ่ายทอดสืบทอดออกมานะครับ ช่วงนี้ก็จะ ได้ยินผมพูดบ่อยหน่อยว่าเป็นแม่เมืองเกาะเกร็ดนะครับ เพราะว่าผลงานมันเพิ่งเริ่มโตมาโชว์ ในยุคนี้ทำบอนก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันครับ ใช้เวลานาน ฝากติดตามรังบอนคอนหวันด้วยนะครับ เดี๋ยวมีบอนสวยๆ หน้าใหม่ๆ นี่นะครับ แบบนี้ ผมจะเอามาลงแนะนำให้อีกครับ บอนสีของรังบอนคอนหวันครับ